ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องปักษ์ใต้บ้านเรา by เบียร์จริงนะครับ ครับวันนี้ผมจะมาทำการเสริมรากนะครับ เสริมรากทุเรียน อ่า ทุเรียนต้นกล้าเพียงสามเดือนเท่านั้นนะครับ ผมจะมาเสริมครับ เดี๋ยวผม จะเสริมเล็กๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราเสริมเล็กๆปุ๊บ ต่อไปเมื่อเราเสริมเราเสริมเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เขาจะเป็นลำต้นเดียวกันเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ เขาจะกลมกลืนกันไปหมดเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ เสริมรากกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตเพื่อนๆแป๊บนะครับ ผมขอกลับ ไม่ค่อยเห็นไหมครับ เดี๋ยว ขออภัยนะครับ อย่างอย่างไรเห็นชัดกว่า นี่เห็นชัดกว่านะครับ อืมได้ครับ ครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวเราก็ทำการเสริมรากเลยนะครับ เสริมกล้าเสริมต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ มัน โอกาสติดสูงนะครับ คือโอกาสที่ว่า เอ่อ โอ้โหผมจะ ขอซะกับฝาจะด้วย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผม เราก็ทำการวัดดูนะครับเพื่อนๆเราก็วัดดู อ้าวประมาณไหนประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องเสริมสูงนะครับเผื่อไว้ อนาคตเราก็จะเสริมรากอีกครับ ก็ใช้มีดกรีดลงไปเลยนะครับ มีดกรีด บาดแผลนะครับกรีดไปเลย อ่ากรีดลงไป กรีดประมาณ สัก สองนิ้วผมว่า อ่า อืม เอาเอาแล้ว คัตเตอร์ไม่ได้เรื่องแล้ว ผมขออนุญาตเปลี่ยนมีดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีดโกนดีกว่าครับคัตเตอร์มันไม่ค่อยคมแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเขียนแผลก่อนนะครับเขียนแผลให้เพื่อนๆดูก่อน ไปมีดโกนดีกว่านะครับเพื่อนๆ เราก็ทำการเฉือนแผลเขา ให้เสมอลงมาด้านล่างเลยนะครับ ประมาณอ่า นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็ทาบไปดู ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอหมุนก่อนนะครับผม ผมถนัดถนัดขวานะครับ ขอขอดูหน่อยแป๊บนึง ด้านนี้นะครับ อันนี้เราก็เฉือนไปเลยนะครับ เฉือนลงไปแล้วก็ปุ๊บ ปาดออกข้างครับนะครับ ได้แล้วครับ เพื่อนๆดู เนี่ยเห็นแผลไหมครับ อ่า แผลครับ เห็นก่อนเห็นไหมครับ เห็นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้ดีกว่านะครับ อ่ามุมนี้ดีกว่า เราก็ดูนะครับเราก็ทาบดูนะครับว่า อ่าเขาจะได้หรือยังครับ รู้สึกว่า ลำต้น ลำต้นนี้ยังไม่ค่อยตรงครับผมขอเฉือนอีกนิดครับ ลำต้นเขา ยังไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้ อยู่สูงอยู่นะครับ ประมาณเกือบ เกือบครึ่งต้นนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ให้ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆใช้ cable tie นะครับ cable tie รูดไปเลยนะครับ มันง่ายนะครับง่ายสำหรับ การจัดการนะครับการทำนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ ผ้าผ้าผ้าพันครับผ้าพัน เราจะใช้ผ้าพันพันอีกครั้งครับ เราก็จะดูว่าเนื้อมันสมานติดกันไหมนะครับ เดี๋ยวผมรู้สึกว่า ด้านบนไม่ค่อยยังไม่สนิท ไม่ชิด ไม่เป็นไรครับเรา ล็อกด้านล่างก่อนครับ ครับ ล็อกให้แน่นเลยครับ อืม นะครับ โอเค ผมก็จะล็อกอีกเส้นนึงครับ มันง่ายนะครับ ต้นเล็กๆอ่ะถ้าเรามาจะมาพันแบบ อ่าฟิล์มอ่ะ มันก็มันยากสักนิดนะครับ เราก็ใช้ cable tie ได้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะทำการ อ่า มัดกับ แผ่นฟิล์มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้ สองด้านเลยนะครับ แนบชิดติดกันนะครับ แล้ว เอ่อ ด้านบนรู้สึกด้านบนยัง ยังมีติดขัดนิดนึงครับ ใช้วิธีการเหลานะครับเพื่อนๆเหลา ตรงไหนติดเราก็เหลามันขึ้นนิดนึงครับ โอเคครับ เราก็ใช้ cable tie รัดอีกเส้นหนึ่งครับ สามเส้นนะครับ เดี๋ยวอีก ประมาณ ขอไปครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูต้นนี้นะครับ ต้นที่ผมเสริมวันนี้นะครับ ว่า ติดไหมครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับเราเอา cable tie เล็กกว่านี้สักนิดนึงครับ นี่มันมันเส้นใหญ่ไปนะครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ ง่ายๆนะครับ เสริมรากง่ายๆครับเพื่อนๆดูครับ เห็นไหมครับ สองฝั่งแนบชิดติดกันนะครับ แล้วก็ ตัดเลยครับ ตัด cable tie ออกเลย ตัดส่วนอ่าส่วนที่เหลือนะครับ ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆทำง่ายๆไม่ต้องไป ยุ่งยากอะไรพิถีพิถันอะไรเยอะนะครับ ถ้าเรา อยู่ที่การ การที่เราเฉือนนะครับเฉือนเนื้อนะครับ ถ้าเราเฉือนดีเสมอนะครับ ติดครับติดทุกต้นครับ ผมรับประกันเลยติดครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดู ใกล้ๆ เห็นไหมครับ ชิ้นเนื้อนะครับสมานนะครับ สมานเลยครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยก็จะสมานเลย แล้วก็ เราใช้ อ่า เทป พันไว้สักนิดนะครับ พันไว้เพื่อ อ่า ลดการคายน้ำ แล้วก็ อ่า ลด ลดอะไรนะ ลดเชื้อครับ เชื้อโรคเชื้อราอะไรที่จะเข้าไป โดนที่แผลเขานะครับ เราก็ใช้ อ่า เทปนะครับ เทปอย่างนี้ครับ เทปพันกิ่งนะครับ แบบบางนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้ว ก็ พันนะครับ พันจาก ด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ก็พัน พันก็ อย่างนี้ครับเพื่อนๆ อ๋อ เดี๋ยวพัน ให้ดูนะครับ เราพัน พันให้ได้นะครับ แล้วก็ดึงครับ ดึง ดึงครับเพื่อนๆ ดึงแล้วก็พันเข้ามา เราก็ดึง ดึงครับ แล้วก็พันเข้ามา ดึงให้แน่นครับ มันให้แน่นเลยนะครับ เพื่อนๆ อ่า อืม เนี่ยครับ เพื่อนๆทำ ทำเองได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็เคเบิลไทเราพยายาม ผมลืมบอกไว้เคเบิลนะ เราพยายามอย่าให้ปุ่มนี้ตรงกันนะครับ ให้สลับอย่างนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการพันเทปนะครับ เมื่อเราพันเทปอย่างนี้ปั๊บ เราก็จะมันมีช่องสอดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ พอเราไปด้านหลังเรา เราก็ได้สอดเข้าไปนะครับ พอเราพันมาด้านหน้า ปึ๊บ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้ ใส่เข้ามาที่ช่องนี้ คือมันง่ายต่อการจัดการการทำนะครับ อืม ครับ เสริมรากทุเรียน ส่วนมากเขาจะเสริมต้นใหญ่นะครับ ต้นประมาณเป็นปีนะครับ เพราะว่ายังไงเพื่อนๆรู้ไหมครับ มันทำยากครับต้นเล็กๆอ่ะ มันทำยาก มัน เล็ก นุ่มนิบนุ่มนิบมือครับ ทำยากอ่ะ แต่ถ้าทำต้นเล็กได้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหม ถ้าเราทำต้นเล็กได้อ่ะ เขาจะติดเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ เนื้อ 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 เนื้อเยื่อของต้นนะครับ เขาจะ เป็นต้นเดียวกัน คือดูเป็นต้นเดียวกันเลยนะครับ คือ ไม่ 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 ไม่เห็นรอยทาบของกิ่งเลยนะครับ ไม่เห็นรอยทาบของลำต้นเลยนะครับ อ่า โอ้ย ตกใจหมดเลยครับ แม่บ้านขึ้นมาดูครับ นึกว่าผีครับ <laughs> นึกว่าผีครับ ตกใจเลยครับ ทำกลางคืนครับ คือ คือผมชอบทำกลางคืนนะครับ เพราะอากาศไม่ร้อนด้วย ทุเรียนเขาก็ ก็นอนด้วยนะครับ ก็นอนด้วย กลางวันเขาเกิดการ คายน้ำบ้าง ดูดซับอาหารโรงครัว ทำงานกันวุ่นนะครับ ในลำต้นของเขาอะ กลางคืนเขานอนนะครับ กลางคืนเขานอน เราก็มา ลักทำนะครับ ลักทำ ตื่นขึ้นมา อุ้ย มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนสองต้นแล้ว อ่า พอเราดึงมาถึงยอดนะครับ เพื่อนๆ เราดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่นอย่างเนี้ย ดึงให้แน่น แล้วก็ดึงผ้าเทปอีกทีครับ ดึงแล้วก็บิดครับ บิดผ้าเทปอย่างนี้ครับ ดึงแล้วบิดนะครับ บิดเพื่อทำการ อ่า มัดผ้าเทปนะครับ มัดเกลียวด้านบนไว้นะครับ มัด มัดให้แน่นนะครับ เดี๋ยวนะครับ ทำโอมทำยากจริงๆครับ ต้นเล็กๆเนี่ยบอกให้เลยทำยากๆ มัน มือเรามันใหญ่ด้วย ต้นมันเล็ก มันอ่อน มันนุ่มนิ่มไปหมดนะครับ นิ่มเลย อ้าว เราก็มัดอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ อืม ก็มัด มัดให้แน่นนะครับ ของผมมัดให้แน่น แน่น แน่น แน่นนะครับ อ่า ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูครับ ติดหรือตายนะครับ แต่ไม่ ไม่ ไม่ตายหรอกครับ ติดแน่นอนครับ โอ้ย เนี่ยมันทำยาก กล้องก็ถ่ายใกล้ด้วย ถ้าถ่ายไกลเพื่อนไม่เห็น เพื่อนเพื่อนไม่เห็นอีก อ้าว นะครับ ก็ พันไป อย่างเนี้ย ให้สวย สวยงามนิดๆ ไม่พันก็ไม่เป็นไร ปล่อยไว้ อ่า นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผม เอากล้องออกมา ให้เพื่อนๆดู อ้าว อ่า เพื่อนดูครับ จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะครับ อ้าว เห็นไหมครับ แผลนะครับ แผลที่อยู่ที่เราเฉือนนะครับ แนบสนิท มากกว่าเราใช้ อ่า พลาสติกเนี้ย มาเนี่ยพลาสติกที่เรา แผ่นฟิล์มเนี่ย รัดเนี่ย ก็ยังไม่แน่นเท่ากับ cable tie นะครับ cable tie มันจะแน่นกว่าครับ มันควบคุมได้ครับ และมันไม่ไม่เกิดการถอยหลังด้วยนะครับ มันมันรัด แน่นยังไงก็แน่นอย่างนั้นนะครับ แต่ต้นไม้ก็คือเขาก็จะเจริญใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ่า ใหญ่ขึ้นเขาก็มารัดรัดรัด ครับ อ้าว เดี๋ยวผมให้ดูมุมไกลหน่อยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับ พอติดปุ๊บใช่ไหมครับผม ติดปุ๊บ ต้นสูงนี้จะเอาเป็นต้นพันธุ์นะครับ ต้นต้นล่างนี้ก็เป็นเสริมล่างครับ ต่อไปนานๆช้าๆนะครับ เขาจะ ห่ออย่างนี้นะครับ ห่อตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ผม ผมว่าน่าจะห่อตั้งโคนเลยนะครับ ห่อเป็นต้นเดียวลำต้นเดียวขึ้นไปเลยครับ ดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าเราเสริมรากมาสองต้นนะครับ ถ้าเราเสริมเล็กๆอย่างนี้นะครับ มันจะดูไม่ออกเลยครับ มันจะห่อกันหมดเลยครับ ต่อไปพอเขาใหญ่มา ห่อมาเป็นลำต้นลำต้นเดียวกัน แต่ข้างล่าง สองลำต้น รากก็ สองสอง สองต้นครับ รากก็แผ่ เยอะนะครับ เพื่อนๆทำทุเรียนผมแนะนำให้เสริมรากครับ เพราะนานๆช้าๆเกิดมีพายุมาครับ ทุเรียนเพื่อนๆได้ได้ผลอย่างเนี้ย เกิดพายุ ภัยธรรมชาติที่เราไม่คาดคิดอะครับ มา ล้มทุเรียนเราอย่างเนี้ยครับ เสียดายครับ ต้องปลูกใหม่อีก ผลผลิตก็ เก็บได้ไม่กี่ปี ก็มาโค่นล้มจ้ะ ก็ แนะนำเสริมได้กว่าครับ แต่ถ้า ส่วนใหญ่เขาจะมาเสริมรากต้นอายุต้นปีสองปีนะครับ คือ ข้างล่างนี้ส่วนมากเขาจะไม่เป็นต้นเดียวนะครับ เขาจะเป็น รูอย่างนี้นะครับ เห็นเป็นสองลำต้นนะครับ แต่ถ้าเรามาเสริมรากแบบต้นอ่อนๆอย่างเนี้ย มันก็จะเป็นลำต้นเดียวกันเลยนะครับ ต่อไปนานๆช้าๆมันดูใบดิครับ ใบสวยไหมครับ ดูแลถึงนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ขนาดต้นเท่านี้ผมใส่ปุ๋ยให้เลยนะครับ อ่า ครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ถ้าดีสำหรับเพื่อนๆได้ทำเป็นง่ายๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องปักษ์ใต้บ้านเรา by เบียร์จริงให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีความสุขกับทำเกษตรครับ สวัสดีครับ